สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิจิก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับบำรุงผิวหน้ามาแนะนำสำหรับใครที่อยากผิวขาวใสอยากหายหมองคล้ำนะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะสามตัวนี้ที่มิจิใช้อยู่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Impress เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากตัวแรกนะคะ White Perfect Cream ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวหน้าขาวใสขึ้นนะคะ ใครที่มีจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้า เช่นรอยแก่สิว หรือว่ารอยดำรอยแดงบนใบหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้ลดลงด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่นขึ้นด้วย กระปุกเขาใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เปิดฝาแล้วก็บีบ เนื้อครีมก็จะออกมานะคะ เป็นแบบนี้ พี่จิชอบแพ็กเกจอันนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้มือล้วงเข้าไปในกระปุกครีมทำให้สิ่งสกปรกไม่เข้าไปอยู่ในกระปุกนะคะ เนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้นะ ทาลงไปก็จะซึมเข้าผิวทันทีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย มาถึงตัวที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็น White Perfect Spotless All in One นะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นพวกจุดด่างดำเลย ใครที่มีรอยดำรอยแดงหนักๆนะคะ บนหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้มันจางลงเร็วกว่านะคะ ถ้าจะใช้ควบคู่กับตัวนี้นะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้คือ Excellent Aging Maker Serum นะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะก็จะเน้นเรื่องริ้วรอย ใครที่มีริ้วรอยบนใบหน้าหรือว่าตีนกาเริ่มมาทั้งที่อายุไม่เยอะนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยเพราะว่ามันจะทำให้พวกรอยตีนกาหรือว่าริ้วรอยของเราตื้นขึ้นด้วย แล้วก็ใครที่ผิวหน้าหย่อนคล้อยแล้วนะคะ มันก็จะช่วยกระชับผิวหน้าเราด้วย ใช้สามตัวนี้ควบคู่กันนะคะ นอกจากจะทำให้ผิวหน้าเราขาวใสแล้วเนี่ย ยังจะช่วยลดเลือนริ้วรอยทำให้หน้าเราเด็กลงอีกด้วยนะ แนะนำให้ใช้เลยนะคะ